ค่ะ
อน
มานอนอยู่ในรถค่ะ
เห็ดต่อง่ายๆไว้ต่อง่ายๆไว้นะพี่น้อง ขายดีเลย
กะเรื่อยๆโมเมนต์ว่าใครดีมันเรื่อยๆ
โอ้ยอันนี้มีย่างด้วยเหรอมีทั้งย่างมีทั้งนึ่ง
เมื่อวานนึ่งวันนี้ย่าง
อ๋อสลับกัน
สลัด
ไปมา
บางวันทำย่างบางวันทำนึ่งนะฮะวันนี้จะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นเมนู
วันนี้
ย่างนะฮะ
ย่างค่ะ
ย่างนะคะย่าง
นี่นะครับ
พรุ่งนี้นะเปิดดูนะของไปโรงเรียนนะ
นะคะ
อ้าว
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะคะ
เปิดดูในถังนะ
พรุ่งนี้มีเหมาไปโรงเรียนบ่
จ้า
ใครเหมาครับ
กี่พัน
ไม่รู้ FC ของคุณนายเขา
ของ
FC ของเคซี่อีก
เคซี่
FC จ้า
แล้วเหรอ
ของเคซี่นะคะ
เปิดดูค่ะ
โอ้
กี่พันพรุ่งนี้
ให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะไงขึ้นเลยค่ะ
FC จากเคซี่นาคราชแบรนด์นั่นเองนะฮะ
เดี๋ยว โอ
นั่นแห้ละใช่หมดเลย
ให้หมดนี้เลย
FC ของ มาเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่แม่
จ้า
โอ้
ปุ๋ย จักบาท
3,000
3,000พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปเด้อ
ทั้งหมดถัง แล้วเราต้องเลี้ยงกี่วันเขากำหนดไหม
วันเดียวค่ะ
ก็คือ 3,000 ให้เลี้ยงทั้งวันเลย
เรียน มันมีหลายร้อยคนเนาะ
เลี้ยงเด็กน้อยตั้ง100 กว่าคน
อ้าวเหรอ อ้าวนึกว่าเป็น
โรงเรียนใหญ่
อ๋อนึกว่าโรงเรียนเล็กๆมีเด็กแค่20คน
โรงเรียนใหญ่นะคะ
โอ้บ้าเลี้ยงแล้วค่ะตัวนั้นเลี้ยงแล้วเมื่อก่อนก่อน500
ไม่ใช่
อันนั้น 500เลี้ยงแล้ว
อ๋ออันนี้คือไปโรงเรียน
จ้า
เขาเรียกว่าโรงเรียนชั้นประถมบ่
โรงเรียนประถมถึงป .6 ไง
นะ ป.1 ถึงป.6 เนาะนะฮะ
ป .1 ถึงป.6
อนุบาลด้วย
วันก่อนที่ไปนั้นก็คืออนุบาลนะครับ
ป .1 อนุบาล 2อะไรแหละ
นั่นแหละ
อันนั้นศูนย์เด็กเล็กที่เขาไป
นะ ศูนย์เด็กเล็ก
ศูนย์เด็กนั่นแหละ
อันนั้นคือ500นะฮะแต่
500
ก็ยังมีอีกนะก็จะขอเขาถ้ามี FC อีกก็จะขออีกบ้านจะประดงไงบ้านจะประดงก็โรงเรียนจะประดง
นี่คือ 3,000 หมดถังนะฮะ อืม ครับ
จ้า
นะ FC จากช่อง
ต้องบอกก่อนนะคะหนูจะได้หลบนะคะ
นาคราชแบรนด์นะครับ Official ของเคซี่นะเหมาเลี้ยง
นี่นะคะ
โรงเรียนนะฮะประถมนะฮะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ ยายก็จะไปด้วยนะพรุ่งนี้
3,000 บาทนะฮะโอ้ไม่รู้กี่ร้อยไม้นะครับ
ไปกับเคซี่นั่นแหละ
มาเลยเคซี่พาขึ้นมาแล้วมาเลยนะคะ
เยอะเยอะมาก
ก็นั่นแหละจะมา
มานี่แห
เลยนะครับ
ด้วยกันใช่ค่ะ
ละมานี่ก็นี่แหละ
ก็จะมาช่วยนะคะแล้วก็จะพาไปโรงเรียนนะคะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
นะฮะก็ถือว่าตั้งแต่ลุงพลป้าแตนนะฮะมาอยู่ที่นี่ก็มี FC
อุ้ยมีความสุขมาก4 ครั้งแล้ว
เห็นไหมโอ้โห
ทำโรงทาน4 ครั้งแล้วค่ะ
นี่คุณวันนั้นคุณไปกับฝนเนาะคุณบอกว่าอยากได้ขายของดีๆคุณไปก็ได้ฝนก็ตกเลยเนาะฝนก็หยุดตก
ใช่ใช่
อ้าวจริงเหรอ
ฝนตกแห้งแห้งบนไป
ก็ตอนนั้นเสือยังไม่มาเสือไม่รู้
เสืออยู่สุรินทร์
เสือยังอยู่สุรินทร์
ยายอะไร
คือไปหาลุงพลที่
ไปหาลุงพลครั้ง
ไปทุ่ง
ทุ่งนา
แรกที่ทุ่ง
นา
ครั้งแรก
นา
แล้วฝนตก 2 รอบ
ฝนตก
3 รอบตกแบบ
ตก ไปถึงบ้านพอถึงเห็นหน้าลุงพลฝนหยุดเลยค่ะ
ฝนหยุดเลยหยุดเสร็จพอฝนไปเงี้ยอีกฝนเทลงมาอีก
อ้าว อ้าว โอ
โอ้โห แบบ
เลิศ
เทกระหน่ำ
้
เลิศ
เลยอ่ะ
โอ้และหลังจากนั้นก็โชคดีตลอดนะฮะ
พี่ ใช่ค่ะ
โชคดีตลอด
FC เหมาเลี้ยงมารอบที่4 แล้วนะฮะ
พี่นาทีบอกว่าเดี๋ยวเต็มเลย
รอบที่ 4แล้วค่ะนี่นะ
โอ้
เมื่อเช้านึก FC โทรมาถามว่าไก่นะย่างทุกวันไหม
อืม
ก็บอกว่าย่างทุกวันมีไก่มีโครงไก่มีอะไรแต่เขาโทรมาถามไม่รู้ใครแต่เป็น FC โทรมาถามว่ามีทุกวัน
อ๋อ เพราะว่าเราลงคลิปนะเราก็จะบอกเบอร์
ก็ บอก
ใช่
ไปด้วยนะครับ
เบอร์ไปด้วยบอกตลอดบอกเบอร์
บอกเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
086
086
07
07
95769
95769 นะครับ
ถูกต้อง
สั่งโดยตรงเลยนะคะ FC แล้ว
ขอสายใครนะ
แม่
ขอสาย
สายแม่ปุ้ย
ปุ๋ยค่ะแม่ปุ๋ยค่ะ
แม่ปุ๋ย
แม่ปุ๋ย
แม่ปุ๋ยคนสวยโทรได้24ชั่วโมง
หรือแม่ปุ้ย ถูกต้องโดยเฉพาะผู้ชายทั้งวันทั้งคืน
แล้วก็น้องอะไรนะที่ไปด้วย น้องปิ๋วใช่ไหม
น้องปิ๋วด้วยคนหนึ่งนะน้องปิ๋ว
น้องปิ๋วคนหนึ่งที่เขาไปด้วยกันน้องปิ๋ว
น้องปิ๋
นะครับ
มาทำอะไรนะน้อง
วก็ได้
ถ้าเป็นผู้หญิงนะขอไม่เกิน2
ปิ๋ว
ทุ่มนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ชายโทร24ชั่วโมงนะ
ถูกต้อง
รับเลย
โอ้โหนี่นะฮะ
โอ้ยนะคะ FC
ว่าใครยังไม่รู้ว่าเขาขายไม้ละกี่บาทนะฮะยายสมรรู้หรือยัง
ไม้ละ5 บาท
เออนะ
เยอะด้วยนะคะ 5 บาทนะคะตั้ง4
ไม้ละ 5บาทเท่านั้นนะทุกคนนะครับ
ลูกนะคะไม่ใช่ลูกเล็กๆนะคะ FC
เออ
ไม่รู้ขายเอาสนุกหรือขาย
เดี๋ยวยายจะให้ดู
ใครเอาสนุกมั้ย
ขาย
นะกำไรจะมาจากไหนไหนจะน้ำจิ้ม
ขายถุงหนึ่งได้กำไรถึง 10 บาทไหม
นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆก็แบ่งให้ลูกค้าลูกค้าก็ซื้อทุก
ไหนจะน้ำจิ้ม ไหนจะค่าถ่านไหนจะค่าแรงไหนจะค่า
ยายถามจริง ถุงหนึ่งได้กำไรถึง10 บาท
ถุงพลาสติก
อืม
นี่นะคะ
โอ้ทุกคนนะฮะ
4 ลูกนะคะลูกใหญ่ๆนะคะไม่ใช่ลูกเล็กๆนะคะ4 ลูกนะไม้ละ5
<laughs>
บาทนะคะถ้าเป็นตลาดก็ไม้ละ10 บาทนะ
10 บาทค่ะรู้อยู่แต่ว่าเราไม่ทำ
ใช่นะฮะตลาดเขาจะขายไม้ละ 10นะฮะ
เราสงสารลูกค้า ลูกค้ากินแล้วทุกวัน
อ๋อ อ๋อลูกค้ากินทุกวันนะคะนี่วันนี้เหลือเยอะใครจะเหมาก็รีบเหมาเด้อ
ได้ 30 40 อะไรก็ว่าไป
ถ้านี่จะหมดวันนี้ไหมนี่หมดเลยใช่ไหมเย็น
เท่านั้น ยังไม่ถึงวันเดี๋ยวก็คอยดูไปเรื่อยๆตอน
อ๋อตอนเย็น
นักเรียนยังไม่เลิก
เย็นดูไปเรื่อย
ใช่ไหมอ๋อนักเรียนยังไม่เลิกรอ
ต้องรอนักเรียนเลิกเรียน
ๆค่ะ
นักเรียน
ขายมานานหรือยังครับแม่ปุ๋ยขายมานาน
10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้ว
จ้า
แล้วก่อนหน้านั้นทำอะไรฮะ
ก่อนหน้านั้น
ครับ
ก็ทำนา
ทำนา
ทำอะไรนั่นเนี่ยไม่ได้ขายของไปทำงานก่อสร้างไปทุกที่
อืม
ไปมาแล้วทั่วทีปทั่วแดน
จ้า
ลูก
อ๋อ มีประสบการณ์นะการใช้ชีวิตทุกรูปแบบ
สามลูก ก็
ทุกรูปแบบ
นะสุดท้ายต้องกลับมาอยู่บ้าน
พอ แกใส่สี่ลูกแกไม่ใส่สามลูก
นะอยู่กับธรรมชาตินะฮะ
FC บอกว่าใส่สามลูกก็พอเพิ่นว่า
โอ้ไม่ได้หรอกค่ะสงสารคน
<laughs>
ขอบคุณ FC ค่ะขอบคุณมากสงสารคนซื้อ
อืม
ให้กินให้อิ่มเนาะ
เออกินให้อิ่มแล้วเขาก็รักเราเรารักเขาเขาก็
อืม
สี่ลูก10
รักเรา
บาท 5 บาทนะคะลูกใหญ่นะคะไม่ใช่ลูกเล็ก
ครับ นะฮะดูนะทุกคนนะ
ทั้งเนื้อทั้งหมูนะคะ
ไม้ละ 5 บาทนะฮะมี4ลูกคือเท่ากับที่ตลาดขายไม้ละ10
และเกต
บาทนะฮะ
มันไม่ใช่อย่างถูกนะคะอย่างดีด้วยนะคะ
เอออย่างดีสิคะอย่างดีค่ะ
นี่อย่างดีด้วยนะคะไม่ใช่แบบละเหมือนเขาขายแดงๆอะไรย้อมสีมันไม่ใช่นะคะอันนี้แบบกรอบนะคะนี่กรอบนอก
ไม่ค่ะไม่ เออ
กรอบมากอร่อยด้วยนะคะนี่
เขาเรียกว่าอารมณ์ควันนะฮะ
ใช่ค่ะยาย
เออ
เป็น
กินแล้วนะคะ
ใช่
ไส้กรอกลมควันนะฮะ
ไม้ละ 5 บาทนะคะถ้าตลาด10 บาทเนาะเขาใส่อีกลูกหนึ่งมันก็10 บาท
ใส่อีกลูกหนึ่ง10 บาทเออใช่พูดถูกใส่อีก
ใช่ใช่เพราะว่ายายรู้
ใช่
ลูกหนึ่ง10
ถ้าในตลาดก็สี่ชิ้นอ่ะ
ไงยายซื้อประจำเขาใส่ ลูกหนึ่งมันก็
4 ชิ้นก็ 10
เออใส่ลูก
จะเป็น10 บาท
บาทนะฮะ
หนึ่ง10
นะคะ
แต่นี่คือ
บาท
เพราะ
3 ชิ้น
ค่ะ
ว่ายาย
5 บาท
ใช่อีใจ
ซื้อกินประจำ
นะฮะ
จริง
มันไม่ใช่แบบแดงๆไออะไรนั่นน่ะอันนี้มันแบบลมควันมันกรอบๆนะคะ
ๆลมควันเออใช่อร่อยกรอบอร่อย
อืมเขาเรียกลมควันนะครับ
อร่อยนะคะนี่อร่อยยายกินแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
อร่อยมาก ถ้าใส่อีกลูกหนึ่งก็10 บาทตามตลาดนะคะ
อืม ร้านนี้อยู่ตรงไหนนี่นะฮะ
หน้าบ้านนายโพธินะคะ
อยู่ตรงข้ามบ้านนายโพธินั่นเองนะฮะ
นายโพธิก็นั่งอยู่
<laughs> นะฮะเดินไปเดินมานะ เรียกว่านายโพธินี่สะดวกมากเลยนะครับหิวเมื่อไหร่ก็เดินหาร้านแม่ปุ๋ยได้เลยนะฮะ โอ้ยอากาศก็ร้อนนะฮะ นะ
เดี๋ยวนั่งพักก่อน
มีความลับนะฮะของนายโพธิที่หลายคนอาจจะรู้หรือไม่รู้แล้วนะฮะนี่นะครับผม จุดเรียกสัญญาณนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะห้อยต่องแต่งต่องแต่งนะฮะ
เรายังโหลดไม่ได้เลย
จุดเรียกสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ปัญหานี้กำลังจะหมดไปเพราะว่า
ตอนนี้ก็ แต่งแบบนี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะเข้าไปติดต่อ
ผม จะเอาขึ้นสูงกว่านี้อีก
ใช่ไหมคะ
จะขึ้นกกมะขาม
ตอนนี้นะคะ
นาย นายแนะนำบอกว่าเดี๋ยวเราขึ้นกกมะขามกัน
ยายบอกว่ายายจะเอาตะกร้าใส่แล้วก็
โอ้ย เอาเป็นงานเป็นการสิครับอ้าว
ผมจะติด Wi-Fi แล้วใน
ครับ
อีก2 ปีข้างหน้านี้ครับ
ครับ
2 ปีข้างหน้าแล้วคุณจะโหลดคลิปอีก2 ปีข้างหน้าเสร็จแล้วคะ
ใช่ครับผมจะติด Wi-Fi
ยังวันนั้นเด็กจะคลิปอยู่
อีก2 ปีข้างหน้า
เดี๋ยวก่อน
นายจะรีบติด Wi-Fi นะฮะ
ผมจะรีบพยายามเร็วที่สุดภายใน 2 ปีให้ทัน
ให้เร็วภายใน2 ปี โอเคนะฮะ
เฮ้ยทำไมนานจังอ่ะ
โอ้ยนะรู้สึกจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะเราไปดูอย่างอื่นกันต่อนะฮะ สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะภารกิจตามหาบ้านเช่านะครับ
เป็นแม่นะ แม่น่ะบ่ต้อง
นี่ก็คืออีกหลังหนึ่งนะฮะที่อยู่ใกล้ๆจากบ้านนายโพธินะฮะประมาณนะฮะ100 เมตร เป็นจังไหน
เอาหลังนั้นแหละ เอาหลังนั้นแหละ
มันจะมืดนิดหนึ่งนะทุกคนนะครับ ไม่รู้จะ FC จะมองเห็นไหมนะฮะ มันจะมืดนะครับทุกคน เราไม่เห็นข้างในโซนอื่นนะฮะเพราะว่าเขาล็อกประตูอยู่นะครับทุกคน เอ้านี่ไงไม่ได้ล็อก โอ้สว่างแล้วนะฮะ ก็ นะมีส่วนครัวนะครับ นะมีส่วนของห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนนะที่พี่เสือไปถ่ายตรงมุมขวามาแล้วนะฮะ คาดว่าน่าจะไม่ได้อยู่นานแล้วนะทุกคนนะดูลักษณะแล้วนะครับ นะคือนะอย่างที่พี่เสือได้บอกไปตั้งแต่คลิปอื่นๆนะฮะหมู่บ้านที่นี่นะฮะส่วนใหญ่แล้วนะฮะเขาจะปลูกบ้านเอาไว้แล้วก็ไม่ค่อยอยู่นะเขาจะไปอยู่บ้านสวน นะอยู่บ้านเรียกอะไรที่อยู่ในสวนยางเนาะนะครับ แล้วก็จะทิ้งบ้านเอาไว้นะฮะก็จะไม่มีการอยู่นะบางหลังนะอย่างที่หลังที่พี่เสือไปดูไว้นะครับแล้วยาฮันนี่มาอยู่นั้นก็ทิ้งไว้30 กว่าปีนะฮะ ไม่มีการมาพักอาศัยอยู่นะครับผม อ่ะนะฮะนี่ก็คือ ภารกิจตามหาบ้านเช่าคลิปที่4นะครับ <laughs> โอ้นะฮะกว่าจะได้บ้านก็เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ